สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พอตีแล้วนะคะมื้อนี้ กะมื้อนี้ตีจะพามากินนะคะ ห่อเมี่ยงหอยแมลงภู่เนาะค่ะตีไปเก็บมา วัน อาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ก็มีหอยแมลงภู่แล้วก็ผักเฮาก็จะเป็นผักนะคะผักกาดผักสลัดเนาะค่ะ พริกหยวกหวานแล้วก็สลารี่เนาะค่ะ
ฮ
หาย
บ๊ายบาย
อุ้ยไปแล้วเหรอลูกต้นหน่อยไปเบิ่งการ์ตูนค่ะ น้ำจิ้มเขาก็จะเป็นนะคะน้ำจิ้มถั่วเนาะค่ะ รสบ่จัดจ้านปานใดค่ะเพราะ ตีกินบ่ไข่เผ็ดนะคะแล้วก็ ขนมจีนนะคะ ข้างนอกวันนี้อากาศดีดีค่ะแต่ว่ากะมีลมค่ะที่แรกตีตั้งใจว่าจะไปกินเขานอกบ้านกันนะคะกับตัวหน่อยให้ตัวหน่อยเล่นนะคะ แม่ก็เลยว่าจะไปถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกพอดีลมแห้งก็เลยคิดว่า สิบ่ได้ยินตีเบาไหมคะก็เลยบ่ไปนะคะเนาะ มาค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเนาะค่ะเนาะตีเทจังใดเนี่ยเอานี่ว่างไว้ก่อน ตีจะเอาเปียกมันไว้นี่ นี่ค่ะ ตีลวกไว้สักพักแล้วค่ะมันก็เริ่มจะเหี่ยวแล้วนะคะ จะห่อเมี่ยง ที่เห็นผีเพิ่นกินผีไดนอกจับซื้อเพิ่นบ่ได้ เพิ่นกินเนาะค่ะตีก็อยากกินคือกัน <laughs> จะลองกินเบิ่งเนาะค่ะ เอามาใส่นี่ ตีบ่มีผักพวกไอ้ยังก็ค่ะไอ้ บ่มีอัน ผักชี บ้านเฮาตีก็ใส่เซลเลอรี่แทนเนาะค่ะ อันนั้นที่มันหาง่ายๆ น้ำจิ้มลงไป แล้วพี่น้องมากินน้ำกันนะคะ แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวจะแกะหอยออกมาก่อน หอยซุ่มในบางโตมันก็จะมีอันเครื่องมันค่ะมุกนะคะ แต่ว่า หอยทาที่ตีไปเก็บนะคะบ่ใครมีดอก มีกันส่วนหน่อยค่ะ ใส่ลงไปเลย เซลเลอรี่ เซลเลอรี่เนี่ยค่ะมีประโยชน์เนาะค่ะ ใครแบบอยากระบายดีๆนะคะกินเซลเลอรี่ตอนเช้าตอนท้องว่างๆระบายดีค่ะค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง หอยบ่มีทรายเลยค่ะ ตัวน้อยนอน ใช้ได้เลย มื้อนี้ตีย่างไปเบิ่งไอ้ตรงที่เก็บผักกูดป่าอยู่ค่ะ อันหิมะกำลังจะละลาย ตีว่าประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์น่าจะเก็บได้ ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ก็น่าจะไปเก็บได้แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เก็บเว้ย เดี๋ยวเราจะได้เก็บผักกูดกันแล้ว บ่มีผักอันนั้นเนาะค่ะเนาะ เมนูลดน้ำหนัก ผู้ใดบ่กินเส้นขนมจีนกะกินเส้นบุแทนก็ได้ค่ะ เส้นอะไรนะ เส้นบุหรือประมาณนั้น <laughs> จะลดน้ำหนักเนาะค่ะ ทำอะไรก็บ่ต้องใส่เส้นหรอกค่ะ กินแต่ผักเนี่ยนะคะ ที่เป็นคนที่มักกินเซลลี มักกินพริกหยวก มีประโยชน์มากค่ะ
โอ้ย เย็นนะ
กลับมาค่ะพี่น้อง ตัวน้อยอยากกินขนมจีนนำ อุ้ย เอาลูกอ่ะ สวัสดีคุณลุงป้าหรือยัง สวัสดี
นี่
สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับก่อน
จ้า
มื้อนั้นพี่ที่เราไปเก็บซอยแล้วก็บ่กินค่ะ เราพาติ๊กไปเก็บซื่อๆ แต่ว่าเราบ่กินเนาะค่ะ ติ๊กก็เลยเอามากินเอง เรียนแล้วผิดกระบวนแล้ววะ เราบ่เคยกินค่ะ แล้วทำไมเราสิกินแล้วก็ไปซื้อในร้านค้าเนาะค่ะ มาทำให้ แต่ว่าอันหอยสูตรนี้สีบ่ค่อยงามปานใดค่ะ สีจะเป็นแบบขาวๆ นะคะ มันแล้วแต่หม่องมั้งค่ะ ติว่าเนาะ แล้วแต่หม่องที่เราไปเก็บ จะเอาอันใดใส่แน่เนาะนี่ หอยใส่ น้ำจิ้มใส่ เซลารี่ เซลารี่ก็บ่มีใบเด้อค่ะ มีแต่กลาง ม่วนวันที่เนาะ ม่วน ผู้สาวคนใดกำลังจีบผู้บ่าวใหม่ๆ อย่าสั่งห่อเมี่ยงมากินเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิกินบ่อิ่ม สิอยากอายคำห่อเมี่ยงเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ห่อเมี่ยงมันต้องใส่คำใหญ่ๆ <laughs> คำน้อยบ่แซ่บค่ะ ไม่เอาแล้วลูก ตัวน้อยกินข้าวเหนียวกับทอดไข่แต่เช้าแล้วค่ะ ยังอยากกินอีก พี่น้อง แซ่บคักค่ะ บางอันก็มีไข่มุก เป็นมุกน้อยๆ ไข่แบบผู้ใดอันเคี้ยวก็เคี้ยวแบบระวังเนาะค่ะ เดี๋ยวไปโดนหินโดนไข่มุก น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบข้นมากค่ะ น้ำจิ้มถั่ว อีกจักหน่อยก็จะไปแล้วค่ะพี่น้อง อีกจะไปเอาดินเก่านะคะ เอามาผึ่งแดด วันนี้แดดดีค่ะ แต่ว่าไม่ลม อีกจะเอามาผึ่งแดดแล้วก็เอาฮากเก่า ฮากดินเก่าออก เอ้ย ฮากไม้ของปีที่แล้วออกนะคะ เอาดินเก่ากลับมาใส่ ซ้ำ เดี๋ยวไปฮับลูกจักหน่อย ตากดินไว้นำ เดี๋ยวมันเป็นเชื้อรา เดี๋ยวมาให้ดู เอาให้ อีกคำหนึ่งก็ไปนะคะพี่น้อง ตัวน้อยเริ่มงอแงค่ะ กินได้แซ่บยำหนัก ซุมนี่ก็สิมาเมี้ยนต่อค่ะ เนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บ เอาค่ะพี่น้อง พามากินนำกันซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังมาพ้อกันใหม่ค่ะ กับคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ติ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ